อยู่นั่นน่ะกำในตีว่ากำไตลบใต้แทงเป็นน้องไตก็นำเป็นน้องยนก็นำเออพอใครลืมกำยนกำไทยมได้ในลานในลาดถึงอ่ะ จากที่มูลาก็อยู่เมืองเจียงแสนนำลืมเชื่อจัดเป็น กำไตยองไตลือก็ย่ำเลยลาดในลงกำกำปอเมเกิดเท่านั้น เอออันนี้ก็ติขอลาดกำสองสามคอเขาย้อนถามสู่สุมาป้อยปังในจงสู่จมมือเนี่ยกะจงจม จมเต็มจมเต็มมัวเนี่ยเออเฮ็ดแกงจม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 ผลจมลมก็มัวเนี่ยเนาะจังว่าเออเขาจะวุ้นจุ่มแต่ เออจมแต่จมว่าหาที่สุดไรอันเฮามาที่ในเงินก้มหลู่คำก้มหลู่แก้วเสียงเฮาก้มหลู่เฮาใครไรน่ะอันเฮาใครไรใครไรมาหัวใจสูกูก็กูก้นเป็นหัวใจดีหัวใจแมดมาหัวใจสูเป็นมาหัวใจมันเสอเหมือนดังแก้ว แก้วแล้วมันใสสว่างแต่เสียนั่นใครได้มาหัวใจสูเป็นก้นดีก้นแม่แต่มาเมตตาปันปีในในก็เป็นอันทวนสั้นอันแปลกอันเปิงมาแทงเขาจะวุ้นจุ่มก็เก๋เนื้อเฮือตัวมาอาสัก เอ่อห้าสิบเอ็ดทองมาเย้าเออห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองทองมาเย้าที่อยู่จอมสู่แทงไหลวันไหลเลือนไหลย่ำก่อมหัวไหลเนี่ยเขาก็มีสังมามาผักมาตอนเหลือสีตะลาเนี่ยก็ผักตอนปันกูก็กูก้นคือถ่อมกำเจ้าพระลาเงื่องเวกันบาปเมือกเลิกเหตุการณ์หลีสีมันนอโหเจอเฮาจืนจางจังที่ฮอดนี่ปาน อำห่างเตียวยอซ้ำดูมีแหงมีศีลศีลาหาปาศีลศีลาหาปาหรือดีเกี้ยงกำไว้เงื่องเวอวสักเปิ้นตายอย่าเป็นลักโคของหลายเปิ้นอย่าเป็นอย่าปองกดนอนค้างอย่าเป็ดแหลนหมาบอย่าตับเราเมายาหาข้อในดีเกี้ยงกำไว้ต่อโจสุดปาน เออเป็นการดีการแมดอันฮอดนี่ป่านยะซ้ำหูจะกุ่งกุ้นหมุนเงากุ่งตัวหาเปิงหาปาปุกทอกุ่งนอนันตอธรรมอกุ่งนอนันตอสังฆอกุ่งนอนันตอมาตาปิตากุ่งนอนันตออาจริยะกุ่งนออนันตอเนี่ยหลูไว้กูเจ้ากูคำ ยะซ้ำมีแห้งหาเปิงหาปา แห้งหาเปิงหาปานี่มีสังแห้งสัทธายุ่มยำพลาตลาสังขาปอเมยุ่มยำกำอาจองอาโจสองเปิงสองปา เออเฮาเฮ็ดดีก็หันดีเฮาเฮ็ดให้ก็หันให้นั่นน่ะเฮาปลูกอันเพชรก็ได้กินอันเพชรปลูกอันหวานก็ได้กินอันหวานปลูกอันขมก็ได้กินอันขมนั่นน่ะ เออการกู้สู่น้ำบุญเฮาเฮ็ดไว้ได้แต่เหมือนเฮาปลูกอ้อยปลูกน้ำตาลไว้ปลูกอ้อยปลูกน้ำตาลไว้มันออกปันเฮาปันหวานเจียมกเจียมเจอพอเหตุการณ์น่ากู้สู่เหมือนที่เฮาปลูกเฮากินบุกกินบอนน่ะมันคันมันหึนเออมันมันดีนั่นเฮาอย่าไปเฮ็ดพอถ่อมกรรมพระเป็นเจ้านะเขาก็กัดเย็นจะว่าแห่งศรัทธาแห่งวิริยะมีความเป็นอย่าไปขี้ข้านวิริยะสัตข้าใจใส่แห่งมีแห่งสติสติหลงลืมไรน่ะพอลืมสติเอ็นก็ไรกะขี้ก็มีสติกะเยียวก็มีสติ เออกะกินก็มีสติเป็นว่ากินกินก็จังเป็นนีขี้หมอขี้เป็นโชเป็นกรรมมันน่ะเหมือนเมืองกะลาขี้จอมตั้งบนหลาเขาเป็นหมาแทงอ่ะเออจังว่ากินหมอกินเป็นนี่ก็กินจิกกินจอกจอมล้านยำใจเปิ้นก็เป็นนี่เปิ้นนั่นน่ะ จังว่ากินหมอกินก็เป็นนี่ขี้หมอขี้เป็นโชเป็นกรรมหรือมีสติตลากูก็กูก้นเพราะมีสติตลาเนี่ยไร เออหรือไว้เจอดีๆหังหังผามันหรือมีสติเหมือนพระราชเจ้าสั่งสอนสติปัฏฐานสี่ป้าน่ะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานสติปัฏฐานสี่ป้าอย่าไปลืม พอลืมตัวเนี่ยมันไรก้นเฮาเนี่ยลืมตัวเนี่ยมันก้นตายเอาอย่าไปปั๊มมาตาลืมตัวเฮาก็ยุ่มพอหึงพอนั้นก็ติดตายแปดอะเมืองของกลางเฮ็ดกุศลติ๊กๆเมื่อมีข้าวยำเนี่ยอย่าไปขั้นอย่าไปกั้นเฮ็ดติ๊กๆอย่าซ้ำมีแห้งสมาธิจะนิ่มพอจะนิ่มเฮ็ดสังคมเย้าการหรือมีจะนิ่มสมาธินิ่มมันกูโก้กูโกนหรือเหตุการณ์ดีการแมทการกุศลติ๊กๆเออมันมีข้าวยำยก็คนไข่ตัวยุบนำขันธาอนิจจทุกขาหน้าตามันมันกึมก็อยู่ก้อยเท่าก้อยเจ็บก้อยเป็นก้อยตายมาติ๊กๆอันเฮาไรหลายมันได้ซื้อไรแรกเนี่ยเฮาแค่ได้หังก็ซื้ออะไรแค่ได้เมหังดีก็ซื้อเอาอะไรแค่ได้โผหังดีก็ซื้อเอาอะไรแค่ได้รถไรก้าวก็ซื้อเอาอะไรแค่ได้เฮือนหลังใหญ่ๆก็ซื้ออะไรอันเฮาซื้อแรกไรมาไล่ตั้งเท่าเหเนี่ยเฮาได้ซื้อมาหังก้อยมันเออคนหัวหอกก็มังก้อยมันเขียวมังมังก้อยมันจะวุ้นจุ่มมาเขียวก็บางเนาะจำได้บางอ่ะ เขียวบางมังก้อยมันได้ซื้อเอออันเจ็บก่อนอันใครอันหนาวนะก็ได้ซื้อเลยรักมังก้อยมันอ่ะเจ็บเจ็บเสียบเสียบแค้นแค้นกำมาเจ็บต้องกำเจ็บปุ่มกำเจ็บโหเหมือนรถเก่านั่นน่ะซ่อมก็คือก็เย้า ซ่อมเย้าก็ก็กำในซ่อมในแม่เตี้ยแม่ย่อมเย้ายิงแม่ขินแค้นรูดแล้วกับเตี้ย เออยิงแม่ขินรูดแล้วกับเตี้ยเข้าใจผ่อนส่งผ่อนส่งบัญพีมาลาหน้าเนี่ยเนี่ยตาเขาก็โมกายหูเขาก็โหนกกาเขียวเขาก็มังกว่าหนังก็เหี่ยวอันนี้เขาไม่ได้ซื้อเลยแรกตั้งเจ็บเหตุตั้งตายก็ไม่ได้ซื้อไผก็ไม่ใครตายก็เออพอถึงวันเจ้าเจ้าก็ตีเลยตายอ่ะมันจะเออเออปีน้องก็ไม่ใครปันตายสายเจอใครก็ไม่ใครตายไม่ใครปันตายอยู่หลายๆก็ตายทั้งก้อยอันนั้นผมใจคือพ่อวุฒิกับมันถึงก็ก็เลยตายเนี่ยอนาโยกาเหมือนเขาว่าเมื่อว่าอนาโยกามีสามเมียวอันนึงนี่ยาก็หายยาก็หายเป็นอนามโนกรรมอันเขาขึ้นในเจอเลยไปเฮ็ดไปแฮมเปิ้นนั่น แถวเมียนึงในชื่อว่าอนาวจีกรรมยาก็ตายยาเต้ๆจังหายยาเต้ๆจังตายอนายกาอันนึงเป็นอนากายกรรมยาก็ตายยาก็ตายอ่ะเมียวนั่นแต่จังจื้อฉะนั้นสัตวะตั้งหลายเกิดมาจอมกรรมจอมบุญของไผของมันในโลกในมีสางมันกึมเป็นอนิจจังบ่มันบ่เต่งทุกขังเป็นทุกเอออนัตตาเออใจตนโตเฮาอุปเอิงไรเออเลยกินก็เป็นทุกข์เลยกินก็เป็นทุกข์เลยขี้ก็เป็นทุกข์เลยขี้ก็เป็นทุกข์เลอเลยเกิดก็เป็นทุกข์เลยเฒ่าก็เป็นทุกข์เลยเจ็บเลยตายก็เป็นทุกข์เลยซอกะจูหลิงขีแหนงเลยห้องเลยให้เลยเหลือไตไม่ผู้ตายแปดเมเมตายแปดหมูแปดโผพี่น้องตายผัดยันกันเนี่ยน้ำตาตกมุกตาย่อยเลยห้องเลยให้ในข้าวตั้งสัมสระน้ำเลยไข่มยาเยาจังลีโกดีเฮน่ะเพในสัมสระลงในดีข้าเจอโจจ้าคือมันป่น วตุข้าสัมสระวันกันแก้งกำตาลาสติมาสติปัฏฐานสีปากายาเวทนาจิตตธรรมะหรือมีสติตาลากูก็กูคนในตัวคนเฮานี่ก็มีร่อนมีแกนสังเมียวมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจุดตุ่มกันห้องว่าสัตวาว่าโกนไว้ ย่อซ้ำเป็นโดยอตุจุจ้าเฮินบงถุงเนาตุมขีเกษาผมโลมาขนหน้าขาเล็บตันตาเขียวตาโจหนังมังสังเนอหน้าหาโลเอ็นอธิกระดูกอธิมินจังข้ามองดุกวักกังหมักแก้วหัตยังโหใจยักกะนังตับกิโลหมักกังพังผืดพิหากังม่ามปะปาสังปอดอันตังใส่ใหญ่อันตะกุนังใส่น้อยอุตาลิยังอาหารใหม่กะลิสังอาหารเก่าปิดตังน้ำดีเสมังน้ำสะเลดปุโปน้ำหนองโลหิตังน้ำเลือดเสโตน้ำเห่อเมโตน้ำมันคนอสุน้ำตาวสาน้ำมันแหลวสิงคานิกาน้ำมูกละสิกาน้ำยางเหลืองมุดตังน้ำเยียวมัทะเกดุกโหมัทะลงกังอ่องอโหมีในตัวเขาในเสียงเสียงอ่ะมีร่อนมีแกนสังปันลูกก็ลุ่มปันตายก็ตายเฮ้ยตัวมันเป็นกรรมฐานจะในปงกรรมฐานเมื่อเขาย่ำไปตั้นตายเนี่ยพอตายอย่าปนมาปงห้อมหู้ฉะนั้นหลุปงกรรมฐานกะติ๊กติ๊กจำเริญสติปัฏฐานแล้วก็ภาวนาพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจากานุสติเทวตานุสติกายกตานุสติมรณานุสติระลึกถึงความตายอุปสมานุสติระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็ ภาวนาอานาปานานุสติดูลมหายใจเข้าหายใจออกของเฮานี่ เพราะว่าเฮาหายใจเข้าหายใจออกเขาก็ตายหายใจออกหายใจเข้าเขาก็ตายอ่ะเพราะมีลมถอยใจเข้าถอยใจออกไรหลุดด้วยลมหายใจเข้าหายใจออกเขากูวันกูวันมีจะนิ่มนิ่มจะเฮามันมันจืนจางว่าเสืออยู่มันมีโลภะโทสะโมหะ โลภะนำทุกขะนำโลภะเกทุกขะเกมีโลภะมีทุกขะโทสะนำทุกขะนำโทสะเกทุกขะเกมีโทสะก็มีทุกขะเยาโมหะนำก็ทุกขะนำโมหะเกก็ทุกขะเกอมีโมหะก็มีทุกขะเยายายาโลภะเป็นหลู่ตันตาหน้าเมื่อมียาแกมันอ่ะพอโลภะเจอใครใดใครมีเขาหมอหลู่ตันตาหน้ายายาโทสะเป็นศีลศีละยายาโมหะอวิชชาเป็นภาวนาสมถวิปัสสนาในเยาฉะนั้นเขาจะวุ่นจุ่มเลยลาดในห้อเลยเปียวเทศนาเมตตาปันสุเกาเขาว่าปันตลาหลักสองพอดอ่อนตอนกันในหนึ่งอย่าไปลงไปลืมเก็บถ่อมจอมไม่ในอกในเจอเพอเพอมันมันอ่อนกันแก้งกำตลาเป็นคนดีนางแมดคืออะไรออกม้วนพ้นหลอดบวชตุข้าในเข้าตั้งสัมสลากระจุไปฮอดวิ่งคำหมานี่ป่านตึกจุงสันอยู่ในโลกาสามปังในก็เกิดมาเป็นคนในเป็นคนดีเกิดมาเป็นผีคือเลยเป็นผีทอดผีแม่เธอได้เมียงอ่องทางซาได้อยู่ด้วยอายุวันนาสุขะปลาปฏิภาณาอาจูกิงาปาเปว่าปีจุงกูเจอกูเมียวกูสำกูเปิงเสียวแลลีกว่าลีกว่ากูจัดกูภาวะได้ทับสั่งปรมีสามสิบปา ตานาปรมีศีลาปรมีเนคขมาปรมีปัญญาปรมีวิริยะปรมีขันติปรมีสัจจะปรมีอาติฐานะปรมีเมตตาปรมีโอเปกขาปรมีสามสิบจุกีตามีปิยันตังผันเลปาเลกังไก่ไก่มือไก่พัตุรถซ้อมมโนเสจินปังกระจูปรมีเฮาเจ้าข้าไปเป้จงทน เฮเลยมนจอมตาหน้าศีลาจากาปิญญาวิริยะหิริยตปะจังจืนเขาจากไงมากันคมปวะปรมีเฮาเจ้าค่ะเปียว่าจุงทนเย้าเฮเลยมนจอมคนเด็ดเจ็ดตันเข้าวาจาจากาเฮเลยจับจอมหอมไปเฮหลงกงมังสังพอตอตัดลัดเนอจอมโหนิปานเฮหอดถึงมากยันพยันอามันตีเต็งเวงเสียงเวงคำสวนหมากคาคำตีกัดตีเย็นกูโก้กูกนกูขุนกูนางกูเจ้ากูปาสกรรมเลยตานอนิปานาปิจโย โห ตุ